มันจะสามารถขับแล้วมันสบายนะมันใช้นิ้วได้มันไม่ต้องมาเกร็งเลยบางคันช่วงล่างดีแต่ว่าไอ้ตรงนี้เจอนี่สถานทั้งคันก็มีนะแต่นี้ปล่อยนะ เปิดแล้วนะครับ เป็น Line Open Chat นะครับ search เข้าไปที่ Open Chat นะครับว่าเอกฉายเดี่ยวหรือว่าก็พบกับผมได้แล้วก็สอบถามข้อมูลได้นะครับยินดีให้ข้อมูลทุกอย่างครับทุกอย่างที่ทำและเป็นจริงขอบคุณครับ สวัสดีครับวันนี้มาพบกับ Ford Everest นะครับ คันนี้เราเลือกเอาโช๊คอัพเป็น Ozy Suspension ปรับ 24 ระดับ เพราะว่าสาเหตุว่าเนื่องจากว่าตัวนี้น้ำหนักเวลาชั่งรวมจริง ๆ แล้วเนี่ยครับประมาณ 2.4 ตัน ซึ่งจำเป็นต้องใช้โช๊คอัพ monotube ซึ่งมีแรงดันแก๊สสูง แล้วก็ความหนืดของน้ำมันเพียงพอนะครับทำให้ยับยั้งการโคลงของตัวรถได้
Should I do it? Should I do it? Yeah. Should I do it? Should I do it? Nah. Should I?
This is how you sell your soul.
I'm in a hole right now and I don't think I'll ever climb out. Ever climb out. And I had a little hope left, but the world took it right out.
อันนี้เดี๋ยวเรามาดูครับหน้าตาของกระบอกของ Ozy เป็นแบบนี้นะครับตอนนี้มาลุคใหม่นะครับเป็นตัวหนังสือสติกเกอร์สีดำละภายในบรรจุแก๊สแรงดันต่ำนะครับซึ่งจะทำให้ไม่กระแทกแล้วก็ปริมาตรน้ำมันเยอะจากกระบอกที่ใหญ่ทำให้รถไม่มีอาการโคลงนะครับแล้วก็สปริงที่ทำมาจากเหล็กซับ9ซึ่งคุณสมบัตินี่ครบถ้วนจริงครับ
I don't wanna sell my soul. No. I don't wanna sell my soul. No. But I don't wanna keep living like this. I don't wanna keep living like this anymore.
อันนี้โช๊คอัพเนี่ยจะเป็นข้างหน้าแกน 18 มิลลิเมตรข้างหลังแกน 16 มิลลิเมตรเพื่อหวังผลด้านความนุ่มนวลนะครับ ด้านหลังแกน 16 มันจะมีน้ำมันเยอะกว่า แล้วก็อันนี้รับประกัน 3 ปี 100,000 กิโล ถ้าที่ Commonrailcenter เสีย 1 ข้างเปลี่ยนให้ 1 คู่นะครับ
Keep living like this anymore. I don't wanna sell my soul. I don't wanna sell my soul. But I don't wanna keep living like this. I wanna keep living like
เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าการทดสอบสมรรถนะคันนี้จะเป็นยังไงบ้างนะครับ ใน Everest Ozy ปรับ 24 Full Set ครับ นี่เดี๋ยวจะทดลองเบรกลงทางลาดนะ อันนี้เดี๋ยวจะขึ้นสะพานนะครับเป็นคอสะพาน2จังหวะนะ เดี๋ยวเราไปลองตรงนี้ดู สวัสดีครับ ผมเอกฉายเดี่ยวนะครับ ตอนนี้อยู่ใน Everest 2.2 นะครับ กับช่วงล่าง Ozy Suspension Full Set นะครับ อันนี้มาลองลูกระนาดก่อนนะครับ เป็นลูกระนาดหลายๆขนาด อันนี้ลูกระนาดตั้งๆสันๆ คันนี้เซ็ตมาตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะครับพอดีเขามาจากจังหวัดเลย แต่ต้องการประสิทธิภาพสูงสุดนะ คันนี้ก็เลยใช้ทั้ง Ozy Suspension Full Set นะครับ แล้วก็ปรับกันโคลงปรับสปริง แล้วก็ใส่ค้ำหน้า Ultra Racing อันนี้ถือว่าเป็นสุดของ Everest นะครับ เพราะว่าเราจะป้องกันการโคลงจากตัวถังที่ Ultra Racing ค้ำหน้านะครับ เดี๋ยวจะให้ดูในภาพนะครับ แล้วเดี๋ยวก็มาดูสมรรถนะกัน อันนี้คือเป็นการใช้งานแบบครอบครัวจริงๆนะครับที่คุณเจ้าของรถเขามีพ่อแม่ปู่ย่าตายายพี่น้องนั่งหมดเลยนะ เต็มคันก็เลยต้องการให้มันสบายแล้วก็เกาะถนนนะครับ คันนี้ก็ยกสูงขึ้นมาประมาณ 1.5 นิ้ว เพื่อให้การใช้งานตอบสนองถนนแบบประเทศไทยนะครับ มันวิ่งได้ทั่วๆสำหรับเพื่อนๆที่ใช้ Everest นะครับแล้วมีปัญหาคือมันโยกๆมึนๆนะครับ มันสามารถแก้ไขได้นะครับโดยการเปลี่ยนช่วงล่าง ทั้งเป็นเซ็ตเล็กเซ็ตใหญ่ทำได้หมดนะครับ แต่ใน Everest Bi Turbo อาจจะแพงกว่าคนอื่นหน่อยเพราะว่าของมันไม่ค่อยมี แต่ถ้าเป็น Everest ตัวธรรมดาเนี่ย 30,000 กว่าก็อยู่ได้แล้วนะครับ อันนี้เดี๋ยวจะขึ้นสะพานนะครับเป็นคอสะพาน2จังหวะนะ ด้วยความเร็วประมาณ 80 ก่อนนะครับ รอบแรกอันนี้ 90 นะครับ ไปเลยนะ โอ้ดูดเลย อันนี้เป็นสันถนนครับ ลองดูกระแทกไป โอเคนะ นี่จำลองเหตุการณ์หักกระทันหันหลบรถ การหักกระทันหันหลบรถ มันหักได้นะครับ มันสามารถป้องกันแก้ไขเหตุการณ์ได้จริง ในรถที่แต่งช่วงล่างจากผมไปนะครับ มันทุกคันจะได้รับการ test ว่ามันสามารถทำได้จริงในถนนจริงๆนะครับ บนพื้นผิวถนนจริงๆที่เราใช้งาน สาเหตุที่ไม่ test ในสนามแข่งเพราะว่าสนามแข่งมันเรียบแล้วมันไม่เหมือนกับพื้นถนนนะครับ เดี๋ยวเราไปลองตรงนี้ดู
Please set time. Please set time. Please set time.
โอ้มันออกจากโค้งได้เลยนะไอ้ระบบความปลอดภัยมันไม่ได้ทำงานมากนะครับ เพราะว่าปกติเวลาจะเสียการทรงตัวมันจะทำงาน แต่อันนี้มันไม่เสียนะ มันเลยไม่ได้ทำงาน คันนี้ที่เห็นเลี้ยวอย่างนี้เนี่ยมันเป็นยาง AT นะครับ เดี๋ยวจะให้ฟังเสียงจากข้างนอกนะที่เปิดกระจกไว้ มันอยู่นะ
Serious.
มันอยู่นะ
Serious.
อันนี้ใช้ความเร็วบนทางด่วนนะครับเดี๋ยวปิดกระจกนะลมแรงมากข้างนอก ข้างในรถมันนุ่มนวลนะครับตอนนี้แต่ว่ายังไม่ลงตัวนะขาดนิดหน่อย balance ยังไม่ได้นิดนึงแต่ตอนนี้มาลองดู feeling โดยรวมนะครับว่ามันจะปรับแต่งไปที่ทางไหนนะ อันนี้140นะครับ ปล่อย2มือได้นะนานนะนี่150นะครับ การที่รถมันมีสมรรถนะที่ดีเนี่ยโดยเฉพาะการบังคับควบคุมด้านหน้าถ้ามันมีความหนืดเหมาะสมมันจะสามารถขับแล้วมันสบายนะมันใช้นิ้วได้มันไม่ต้องมาเกร็งเลยแล้วมันสบายนะมันใช้นิ้วได้มันไม่ต้องมาเกร็งเลยมันใช้นิ้วได้มันไม่ต้องมาเกร็งเลย
มันสบายนะมันใช้นิ้วได้มันไม่ต้องมาเกร็งเลย
อย่างนี้นะครับ มันไม่ได้เกร็งความไม่ได้เกร็งมือไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยขับแล้วมันจะไม่เหนื่อย อันนี้155นะครับ160ครับ ไปแบบลื่นๆเลยนี้160เปลี่ยนเลนได้นะ นี่160ครับ เรียบโค้งเลยนะครับโค้งกว้างๆสบายมากอันนี้ อันนี้ข้างนอกลมแรงมากนะครับคันนี้ยกสูง 1.5 นิ้วการที่ทำให้รถวิ่งได้แบบนี้นี่ค่อนข้างยากครับเพราะว่าแรงยกใต้ท้องมันเยอะนะครับ อันนี้ก็มีอาการนิดหน่อยนะ ก็สูงมากๆอย่างนี้ไม่ควรวิ่งเร็วมากๆเกินไปนะครับ แต่ก็อยู่เกินกฎหมายกำหนดไปเยอะแล้ว อันนี้เดี๋ยวเราจะลงเส้นประถนนนะครับที่มัน จะสะท้านหรือไม่สะท้านเนี่ยแล้วแต่รถเลยนะอันนี้ บางคันช่วงล่างดีแต่ว่าไอ้ตรงนี้เจอนี่สะท้านทั้งคันก็มีนะอันนี้ปล่อยนะ ดีระดับเยอะเหมือนกันนะ อันนี้เดี๋ยวจ้ำลงเนินนะ มันอยู่นะเอามีท้ายสะบัดนิดนึงนะ ไอ้นี่ยาง AT ด้วยนะครับมันแข็งนะปกติดอกแบบมันจะแข็งอยู่เติมลม40อันนี้ เยอะไปนะครับ อันนี้เป็นเรื่องที่เข้าใจผิดกันมากนะว่า ล้อยางขนาดใหญ่ๆหนาๆแบบพวกBF อย่างเงี้ยต้องเติมลมเยอะๆเพราะว่ามันใหญ่ดูต้องเติมให้มันเต็ม จริงๆลมยางมันวัดจากแรงดันที่ออกมานะครับยางยิ่งใหญ่จริงๆมันต้องยิ่งเติมน้อยนะครับ ก็สักพวกคนที่ใช้ยาง BF ที่28 30ได้แล้วครับการที่เติมลมยางเยอะไปมันจะทำให้ไม่เกาะถนนในหลายๆอันนะมันจะแบบ หน้ายางมันไม่สัมผัสถนนเต็มนะครับ อันนี้เดี๋ยวจะตบฝาท่อแบบลึกๆนะครับแบบสันๆนั่นนึงนะ ตรงนี้นะ เป็นเหล็กเลย ใช้ได้เกือบได้เดี๋ยวต้องปรับไปนิดหน่อย คันนี้ที่ต้องปรับมากลับมาปรับรอบที่ 2 เพราะว่าเมื่อวานนี้ยังไม่ได้ทำการmodify เครื่องนะครับ หลังจากทำช่วงล่างเสร็จเจ้าของรถไปทำการปรับแต่งเพิ่มพลังเครื่องยนต์ไป remap มาเปลี่ยนหัวฉีดมา การ set up มันจะเปลี่ยนไปใหม่หมดเลยนะ เพราะว่าแรง G ในการใช้มันไม่เหมือนกันนะครับ แรงดึงอย่างเงี้ยเวลากดอย่างเงี้ย
Should I do it? Should I do it?
ครับสำหรับวิธีการแก้ปัญหาการโคลงหลังจากการใส่ช่วงล่างแต่งไปแล้วนะครับอยากให้มันนิ่งกว่าเดิม ข้อแตกต่างระหว่างรถญี่ปุ่นและรถยุโรปก็คือว่ารถญี่ปุ่นส่วนใหญ่จะไม่มีตัวเหล็กตรงนี้พาดไประหว่างนี้นะครับ อย่างเช่นพวก Accord รถเบนซ์เนี่ยจะมีเหล็กตรงระหว่างเครื่องยนต์ ซึ่งเขาเอาไว้เพื่อทำให้ตัวถังมันมีความแข็งแกร่งนะครับ ไม่เอียงง่าย อย่างนี้เวลาเราดามไปเนี่ยเราจะถ้าอย่างนี้ตัวถังรถมันจะขยับใช่ไหมครับ อันนี้การที่ใส่ตัวนี้เข้าไปทำให้มันตัวถังมันไม่ขยับตัวมาก ไม่มีการบิดตัวเยอะนะครับ ในรถ body ใหญ่ๆ แบบนี้นี่มีความจำเป็นค่อนข้างมาก อย่าง Fortuner Everest พวกนี้ใส่เข้าไปแล้วเห็นผลชัดเจนนะครับ เอาผ่านฮุนไดอะไรพวกนี้ก็อยากจะให้ใส่กันตัวนี้ รถมันจะนิ่งขึ้นแบบเป็นรถยิบแบบรถยุโรปไปเลยนะครับ เดี๋ยวดูสมรรถนะกันตอนนี้ ตอนนี้เราอยู่ทางด่วนเดี๋ยวจะวิ่งตรงนี้จะมีโค้งแรกนะครับ ค่อนข้างเยอะแล้วเดี๋ยวเราจะมาดูว่ามันเกาะถนนอยู่ไหมนะ ไป
Ceremonies in the light of the moon on the 16th night of June. Wait, that's tonight.
This is how you sell your soul.
Speak of the devil, I think I'm a
นี้ก็ปรับแต่งเสร็จแล้วนะครับ รอบสุดท้ายแล้วอันนี้น่าจะโอเคแล้วครับ
I'm in a conundrum and I can't think of any people to talk to, and it's being all out here when now I'ma need help, and I think it's inevitable that I sell my soul and I'm letting it go.
I got a proposal, let me tell you.
ตอนนี้พอกำลังเครื่องยนต์มันเพิ่มมานี่ มันขับมันคนละแบบนะครับ เพราะว่าแรง G มันเยอะขึ้น
Know the meaning of forever.
อันนี้บนทางด่วนลมแรงนะครับ Everest ยก 1.5 นิ้วนะ ไม่ปลิวลมนะครับอันนี้ใช้ได้
Should I do it? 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 Should I do it?
เทคนิคการทำ Everest ให้ดีนะครับ คือข้างหน้าเนี่ยเป็นหัวใจของตัวนี้เลยนะครับ เพราะว่าน้ำหนักเครื่องยนต์เยอะนะครับ เราน้ำหนักถึง 2.4 ตันนะครับ ในการชั่งจากโรงงานนะ แต่ถ้าชั่งจากของจริงนี่ 2.5 ตัน การ set up มันจะไม่เหมือนรถยนต์ทั่วไปที่หนัก 1,500 โลอะไรอย่างเงี้ยนะมันจะคนละรูปแบบกัน อันนี้ 150 นะ ค่อนข้างนิ่งครับ
Don't wanna keep doing like this. I wanna keep doing like
อันนี้เดี๋ยวจะทดลองเบรกลงทางลาดนะ ซึ่งมันจะดูว่ารถได้สมดุลหรือเปล่านะครับ เวลาลงทางลาดเนี่ยน้ำหนักมันจะทิ่มไปข้างหน้าหมด
How about you go help out your fucking self? Take control of your life, don't need no one else. It's about time that we all get help from ourselves.
เอาละเดี๋ยวเตรียมตัวนะครับ นี่ความเร็ว 100 นะครับ เบรกก่อนนะครับ อันนี้ปล่อยมือนะ ตรงอยู่นะครับ อันนี้ใช้ได้ คือในการเช็คอย่างนี้ผมไม่ได้ แบบเช็คทำเพื่อโชว์นะครับ แต่อันนี้เพื่อให้เห็นว่าเวลาเราใช้งานจริงๆเกิดเหตุฉุกเฉินจริงๆจะเป็นต้องเบรกเนี่ยเดี๋ยวเบรกครับ มันต้องเป็นเส้นตรงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นยังไง ถ้ามันไม่ได้ balance มันจะดึงซ้ายขวาไปนะครับ ซึ่งมันเป็นอันตรายค่อนข้างมาก เดี๋ยวเรามาดูนะครับระยะเบรก Everest นะครับว่ามันหลังจากปรับไปแล้วดีขึ้นมากแค่ไหนคันนี้จุดอ่อนคือตอนแรกมันเบรกแล้วมันไม่อยู่หน้ามันทิ่มนะ
All the way to the top, never stop you. Got one life to live, so see it right through.
Are you inside? I'm sick of never feeling quite right. I'm gonna make a change this time. You better do the same and climb. Are you just a regret? Are you always upset? Do you need to reset? Figure out what's up next. Trust me, take a deep breath. Everything you'll forget. This is now a real threat to every doubt in your head.
สำหรับรถที่มีน้ำหนักเยอะอย่างนี้นะครับ การเลือกโช๊คอัพที่มีความทนทาน แล้วก็ซ่อมได้เนี่ยเป็นสิ่งที่ค่อนข้างจำเป็นมากทำให้ไม่ต้องซื้อใหม่บ่อยๆนะครับ ซึ่งในรถน้ำหนักเยอะเนี่ยการทำงานของโช๊คอัพเนี่ยจะค่อนข้างหนักมาก ต้องหาที่ระบายความร้อนได้ดีๆแบบตัวนี้นะครับ Ozy Suspension ก็อันนี้เป็นกระบอกชั้นเดียว monotube นะครับสไตล์ของเขา
I'm sick of the declining mental health. How about you go help out your fucking self? Take control of your life, don't need no one else. It's about time that we all get help from ourselves, like a fucking shelf. Stack the chairs up and find a way to do it all by yourself. We're always deferring to somebody else. The key is to show everybody, don't tell my God. Are we all to blame? We should feel ashamed. It drives me insane. It feels like a game we all lose and blame someone else cause we feel like they rigged the game. But no, ain't nobody ever gonna stop you. Put your mind to it, nobody will drop you. All the way to the top, never stop you. Got one life to live, so see it right through.
Are you inside? I'm sick of never feeling quite right. I'm gonna make a change this time. You better do the same and climb.
ก็งานวันนี้เยอะหน่อยนะครับพอดีเป็นวันหยุดแล้วก็เราก็รับงานเพราะว่าเข้าใจว่าวันหยุดทุกคนอยากจะทำรถนะ
Figure out what's up next. Trust me, take a deep breath. Everything you'll forget. This is now a real threat to every doubt in your head.
เป็นอะไรวะ
อืมน่าจะเป็นเสียงตกลงโอเคอะไรสักอย่าง
ของอะไรวะ
ไอ้เครื่องมันไหมครับ
อ๋อ ปิดยังไงวะ
กดตกลงนะ
เออ Set time ปิดไงวะเนี่ย หาทางปิดมันก่อนรำคาญเนี่ย
ระบบในการระบบ